ค่ะเรามาลุ้นกันเลยนะคะกับตัวเลขค่ะเรารวบตึงมาให้ดูกันโค้งสุดท้ายค่ะ
อืม
คนแรกนะคะไปดูหนุ่มออฟสุพนัทค่ะ
โอ้โฮ
ออฟกระรอกน้อยนั่นเองเขาไปทำบุญคุณผู้ชมนี่นะคะตรงไปเลยค่ะที่ไอ้ส้มฉุนค่ะที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มยังได้นำประทัดจำนวน 100,000 นัดค่ะ
โอ้โฮ
ถวายไอ้ส้มฉุนนะคะแล้วก็ไม่พลาดค่ะที่จะนำ เลขประทัดมาให้ดูค่ะดิฉันดู
ค่ะ
ค่ะ
ตามแล้วค่ะ
เลขหางปลายประทัดนี่นะโอ๊ยเออ
ตามนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเรียกว่าปังไม่ไหวนะคะอาจจะเป็นยังไงจะใช่เลขนี้หรือเปล่าไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ขอให้เลขนี้นะครับจงดลจิตดลใจ <laughs> ใครที่อยากร่ำอยากรวยนะครับบารมีส้มฉุนอาจจะช่วยได้ รับไปครับผมสาธุทุกคนนะครับขอให้ถูกเลข
อ๋อสาธุจ้า
สาธุค่ะเห็นเชอรี่บอกเลขนี้เลขดัง
เอาไปจุด เลขดังเลขดังแหม
เออ
เออ
เอาประทัดไปจุดตั้งแสนนัดแสดงว่าก่อนหน้านี้ได้อะไรดีๆมาแน่เลย
เออ
เดี๋ยวไว้ถามกันนะคะรอลุ้นงวดนี้คุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราม่นซิดคำซอย
ค่ะ
ไอ้มนต์ซีด
คนนี้ต้องบอกว่าขยันโพสต์ขยันโชว์เลขในดวงใจซะเหลือเกินนะคะล่าสุดนี่เดินทางไปทำบุญไหว้พระที่วัดหัวลำโพงไม่
ค่ะ
อืม
พลาดค่ะโพสต์บอกเลขที่ชื่นชอบอีกแล้วนะจ๊ะซึ่งในภาพเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์ได้ทำการวงแดงๆไว้เลยจ้ะ
ค่ะ
ไปที่ CMC พร้อมกับบอกว่ามาทำบุญที่วัดหัวลำโพงจุดประสงค์คืออยากเสี่ยง
อืม ค่ะ
CMC สรุปเสี่ยงได้เลขว่าซา
อ๋อ
อืม
ดิฉันอ่านตามพี่มนต์สิทธิ์เขาเขียนไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะเสี่ยง CMC ได้เลข18กับ24อันนี้ก็ไม่รู้ว่า2เลขเนี้ยอยู่ในใบคำทำนายที่เขาบอกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวถามมาให้ดูทีหลังนะ
ว้าว อืม
ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะสงสัยจะเป็นเจ้าแม่คนใหม่ซะแล้วแม่แก้วของหนุ่มณเดชน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
เดินทางไปไหว้พระทำบุญเช่นกันแม่แก้วนะก็โพสต์ภาพต่างๆภายในวัดที่เจ้าตัวเดินทางไปทำบุญพร้อมกับภาพนี้คุณผู้ชมค่ะภาพอ่างน้ำมนต์
ค่ะ
อืม
ไหนจ๊ะช่วยมาซูมกันนิดนึง
อุ๊ย ก็8ก็ 3อยู่เด้อ
เขาบอกว่ามีตัวเลขเนี่ยลอยอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วคุณผู้ชมล่ะคะเห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย
เออ ค่ะ ฉันเห็นเป็นตัวเอ
พอแม่แก้วเนี่ยเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะว่าเป็นเลขอะไร
ค่ะ
อืม
นานาจิตตังนะตาดีได้ตาร้ายเสียพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยบอกเลยว่าลอตเตอรี่เนี่ยเขาออกกันเดือนละ2งวดงวดที่1กับวันที่16พี่มนต์สิทธิ์โพสต์ไปแล้ว4งวดนะคะ <laughs> เอาส่วนวงการนางงามเขาก็คึกคักเหมือนกันคุณผู้ชมมีเลขเด็ดนะบอกเลยว่าแฟนนางงามเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเฮงมาจากน้องนางงามกันหลายงวดแล้วนะคะ
เออ แอนชิลี ค่ะ
ส่วนงวดนี้เนี่ยก็พาไปดูรถประจำตำแหน่งของน้องแอนชิลีสกอตเคมินส์นะเจ้า
นี
Yeah
ตัว่เนี่ยเพิ่งเดินทางไปรับรถก็คือเป็นของรางวัลหลังจากที่น้องประกวดได้นั่นเองนะคะสดใหม่
อ๋อ
สวย
ป้ายแดงมาเลยพี่แจ๊คนี่เลขทะเบียนสวยมากหลายคนบอกว่าเลข7545เนี่ยรถของน้องแอนชิลีนะคะ
เออ ค่ะ
งานนี้ค่ะผู้อำนวยการกองประกวดอย่างพี่ปุ้ยก็บอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้จะใบ้อะไรนะดวงใครดวงมันก็ให้ดูเฉยๆว่ารถน้องได้มาแล้วรถสวยนะคะแล้ว
อ่ะ
อืม
เขาว่ากันว่าอย่างนี้คุณผู้ชมน้องแอนชิลีนี่นะคะนอกจากจะสวยแล้วแม่นมาหลายงวดนะคือตัวน้องเองไม่ได้แบบว่าให้ลงให้เลขอะไรหรอกแต่ว่าแฟนนางงามเอาไปทายกันเองคุณผู้ชม
อา
คืองวดที่แล้วเนี่ยหมายเลขการประกวดของน้องนะคือ
อืม
อืม
เลข27
จ้ะ
ค่ะ
คนก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไม่มี27ก็ซื้อ72กันบ้างนะฮะ
อา
แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็ออกเหมือนกันหมายเลขออดิชั่นตั้งแต่คัดรอบแรกเลยของน้องแอนชิลีเนี่ยนะคะ7117
สวยจัง อ
อุ๊ยมา
ไอ้ยะ ก็ได้รางวัลกันมาแล้วเหมือนกันแฟนคลับของน้องแอนเนี่ยดวงเฮงกันมาเยอะเลยนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจะสวยจะเฮงหมานมงขนาดไหนงวดนี้ก็ลุ้นกันอีก
า เออ อืม
สวย
ทีแล้วกันนะคะ
ใช
อื่ มนะขอให้คนสวยเนี่ยให้โชคพวกเราบ้างก็แล้วกันนะคะคุณผู้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ชมค่ะไปติดตาม
ค่ะ